Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้ สองพันสิบแปด นะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลยสีเทาบอดไมล์หลักหมื่นนะคะ ราคาของน้องผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รีบดูคลิปนี้ให้จบกันเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเอง นี่เลยค่ะ สวยๆอย่างนี้ รถหน่วยงานปลดระวาง สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ คันนี้แนะนำเลย ดูให้จบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับสโนไอซ์รถยนต์มือสอง วันนี้ไออยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรี เขตกรุงเทพมหานคร พี่ๆคนไหนสนใจอยากได้รถยนต์มือสองไปใช้งาน โทรสอบถามปรึกษาไอได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง ซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ วางใจได้เลย เราเปิดบริการมามากกว่า ยี่สิบสาม ปีแน่นอน นี่เลยค่ะ รถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนตัวเครื่องตัดต่อตัวรถ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดเสียหาย นี่เลยค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ กับเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้ สองพันสิบแปด สวยๆเลยนะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ผ่อนหลักพันเท่านั้นเอง คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง นี่เลยค่ะ ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ ไม่พลาดการเช็คระยะจากศูนย์เลยนะคะ หากมีอะไรสึกหรอหรือเสียหายนะคะ เขาเปลี่ยนให้แน่นอน ตรงนี้นะคะ ออกรถกับเพชรยนต์ของเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีไปเลย ของเหลวเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะคะ พี่ๆคนไหนหนักใจนะคะ ว่าจะรับรถมือสองไปจะได้อะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ที่เพชรยนต์ของเรา warranty สามสิบ วันไปเลย ยังไม่พอค่ะ รับโปรโมชั่นจากไอซ์ไปอีกนะคะ รับไป ประกันฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ W Smart มูลค่า ห้าพัน บาทกันไปเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ รับไปอีกค่ะ ค่าน้ำมันวันรับรถ หนึ่งพัน บาท นี่เลยค่ะ รถสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ มาดูที่กระจังหน้ากันเลย กระจังหน้าของเขานะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมโลโก้โตโยต้าชัดๆกันอย่างนี้นะคะ สภาพใหม่กิ๊บ นี่ค่ะ ไฟนะคะเขามีไฟ daytime มาให้ เป็นไฟ multi-reflector สวยๆกันอย่างนี้เลย นี่เลยค่ะ พี่ๆคนไหนอยากได้นะคะ อยากได้คันนี้ดูทะเบียนชัดๆกันไว้เลยนะคะ เส้นสายคมกริบกันเลยนะคะ ไม่มีการบุกการเบี้ยวนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ มาดูที่ล้อแม็กกันบ้าง ล้อแม็กของเขานะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานเดิมๆเลยนะคะ เดิมโรงงานเลย ตรงนี้เป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมขอบ สิบเจ็ด สวยๆกันอย่างนี้ พี่ๆคนไหนอยากได้รถไปใช้งานแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้สวยมาก มาดูเส้นสายกันเลยค่ะ เส้นสายของเขานะคะ นี่เลย คมกริบกันอย่างนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำอย่างนี้เลยสวยๆ มีสีโครเมียมตัดด้วยขอบประตูอย่างนี้นะคะ สวยๆกันเลย ส่วนมือจับเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตัดด้วยสีโครเมียมสวยๆ ทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ มาดูตามหัวน็อตด้านในกันเลยค่ะ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ นี่เดิมๆจากโรงงานเลย สวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีการทำสีกับสีมาก่อนแน่นอน นี่ค่ะ หัวน็อตเดิมๆไม่โดนประแจไขเลยนะคะแผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ยังเรียบเนียนสวยๆกันอย่างนี้สติกเกอร์ของโรงงานยังอยู่ครบนะคะ นี่เลย สวยๆ อย่างนี้กันเลย มาดูที่เมคอาร์ตกันค่ะ ให้ดูสันกระดูกงูนะคะเมคอาร์ตนะคะ กลมๆคมๆกันอย่างนี้เลย มั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับเพชรยนต์ของเราเป็นรถคัดเกรดนะคะ รถเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน warranty สามสิบ วันเลยสำหรับเครื่องยนต์และตัวรถนะคะ ของเราการันตีเรื่องรถเดิมนะคะ รถโครงสร้างเดิมเท่านั้น มาดูที่ประตูหลังกันเลยค่ะ ประตูหลังของเขานะคะที่เสา บี นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ เนียนๆกันอย่างนี้เลย ไม่มีการแกะไขหรือโดนรอยประแจมาแน่นอนค่ะนี่ให้ดูตามหัวน็อตกันค่ะ สวยๆกันอย่างนี้เลย ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก เหมือนกันกับล้อหน้าเลย เป็นได้ดัมเบรกคู่หลังมานะคะ คันนี้ยางยังใหม่ๆอยู่เลยใช้ได้อีกยาวๆไปเลยนะคะ พี่ๆคนไหนอยากได้ไปใช้งาน คันนี้แนะนำเลยค่ะ คันนี้ดีมากๆ นี่เลยค่ะ สีสวยตรงนี้คนนิยมใช้กันนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะ สวยๆ ท้ายของเขานะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แล้ว ไฟท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุด ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ หนึ่งจุด หก G Corolla Altis นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเปิดห้องเก็บสัมภาระให้ดูกันเลยค่ะห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ กว้างขวางเลย อย่างนี้เลยนะคะ กว้างขวาง และมียางสำรองยางอะไหล่ให้นะคะ ด้านล่างพร้อมอุปกรณ์แม่แรง ช่วยเหลือฉุกเฉินเบื้องต้นนะคะ ให้ดูตามเมคอัพตรงนี้เลยค่ะ สีไข่ไก่นะคะ สีเดิมจากโรงงานเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน หากชนนะคะ ตรงท้ายนี้จะบุกไปเลย ให้ดูกันชัดๆกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะเมคอาร์ตกลมๆคมๆยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ พี่ๆคนไหนอยากได้รถไปใช้งานแนะนำเลยค่ะ ให้ดูตามฝากระโปรงกันขึ้นมาเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนอยากได้รถไปใช้งานแนะนำเลยค่ะสำหรับคันนี้ รถคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น สวยๆสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะซีลยางเดิมๆนะคะ เดิมๆจากโรงงาน รอยเล็บยังเห็นชัดเจน ไม่มีการกลับสีมาแน่นอน สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมา การันตีให้เลย นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้านหลังตรงนี้ นี่เลยค่ะ สวยๆ พี่ๆ คนไหนอยากได้รถไปใช้งาน แนะนำเลยค่ะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น เส้นสายคมชัดนะคะ มาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในของเขานะคะ เป็นสีทูโทนมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ สีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆ เบาะหนังหุ้มสภาพดีเลยนะคะ นี่เลย ให้ดูสภาพเบาะหนังของเขา ไม่มีการย่นของหนังเลยนะคะ ตึงๆกันอย่างนี้เลย ด้านหลังนะคะจะมีช่องเสียบสายชาร์จนะคะ สองช่องอย่างนี้ ช่องเก็บเอกสารให้ คันนี้นะคะไม่มีการเจิมยันอักขระอย่างนี้เลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้สะอาดสะอ้านมาก ดูสว่างสบายตามากๆเลยค่ะ มาดู นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ ตกกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน การันตีเลยนะคะ ของเดิมโรงงานแน่ๆ นี่ค่ะ มีสัญญาณการขโมยให้ มาดูที่ขวามือกันเลยค่ะ ขวามือของเรานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะล็อกประตูนะคะ เลื่อนกระจก พับกระจกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าตัวนี้เป็นคู่สตาร์ทให้ด้วยนะคะ นี่เลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่กันไปดูกันค่ะ เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถหน่วยงานที่ใช้น้อยมากๆ นี่เลยค่ะ เป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังอย่างนี้สวยๆคุณภาพยังดูดีถือว่าเป็นรถหน่วยงานที่ใช้งานน้อยมากๆกันเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัดฟังติมังชันนี่เลยค่ะโลโก้โลโก้โตโยต้าชัดๆกันอย่างนี้ไม่มีลอกล่อนแน่นอน พวงมาลัยสามก้านตัดด้วยสีโครเมียมสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ มาค่ะ ไอสตาร์ทรถคันนี้กันให้ดูกันเลย นี่เลยค่ะ ภายในของเขานะคะ กว้างขวางกันอย่างนี้เลย คอนโซลหน้ารถของเขานะคะ เป็นสี two-tone อย่างนี้นะคะทำให้ดูสะอาดสะอ้านนะคะ สบายตามาก คอนโซลหน้ารถทำเรียบหรูดูแพงมากเลยนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆกันอย่างนี้เลย เบาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งนะคะ ยังสภาพใหม่กริบกันเลย คันนี้นะคะ สวยๆกันเลย พี่ๆคนไหนอยากได้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง นี่เลยค่ะ รถสวยๆอย่างนี้อย่าพลาดกันเลยนะคะ มาดูที่เครื่องเสียงกันบ้างนะคะ เครื่องเสียงของเขารับรองแผ่นซีดีนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ใช้งานกันได้เลย หรือจะเชื่อมบลูทูธกันได้เลยนะคะ คันนี้ นี่เลยค่ะ มาดูที่ตรงนี้กันเลย แอร์ของเขาเป็นแอร์ manual นะคะปรับใช้งานกันเลย ตรงนี้มีช่องไฟให้นะคะ สิบสอง วัตต์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะนี่เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆ เป็นเกียร์ขั้นบันไดอย่างนี้กันเลย นี่เลยค่ะเบรกมือมาตรฐานโรงงานสวยๆมีช่องวางแก้วให้สองช่องนะคะ ช่องเก็บเอกสารนะคะนี่เลย เลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ของเขาตัดด้วยสีโครเมียมกันอย่างนี้เลยภายในนะคะทำให้ดูโดดเด่นนี่เลย ดูช่องแอร์ของเขานะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมอย่างนี้สวยๆกันเลย แอร์แบ็กคันนี้นะคะอยู่ที่เจ็ดใบ ตรงนี้ความปลอดภัยสูงสุดแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า พี่ๆคนไหนอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ รีบโทรมาหาไอเลยที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ หรือเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลยค่ะ มาค่ะ ไอจะพาไปดูเครื่องยนต์กันเลย ไปกันเลยค่ะ มาดูที่เครื่องยนต์กันเลยค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ อัตราเร่งดี ตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบ นี่เลยค่ะ เครื่องนิ่งๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอน นี่เลยค่ะ น้ำยาหล่อเย็นนะคะ ยังทุกอย่างยังครบปกติดีทุกอย่าง มาดูที่หัวน็อตกันเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย เมคอัพกลมๆคมๆกันอย่างนี้ นี่เลยค่ะ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซีลยางเดิมๆนี่เลย ให้ดูซีลยางเดิมๆ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน สวยๆกันอย่างนี้ คานหน้านะคะ รูกลมๆคมๆกันอย่างนี้แน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนี่เลยดูค่ะ ให้ดูคานหน้า เมคอัพจุดชัดเจนนะคะ เมคอัพคมๆอย่างนี้กันเลย พี่ๆคนไหนนะคะ อยากได้รถไปใช้งานแนะนำเลย คันนี้คุณภาพผ่อนถูกนะคะ ได้รถคุณภาพเกรด เอ ไปใช้งานกันเลย นี่เลยค่ะ ให้ดูเมคอาร์ตกัน กลมๆคมๆกันอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนมาดูที่ฝากระโปรงกันเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ฝาเดิมๆจากโรงงานของแท้นะคะ โตโยต้า นี่เลยค่ะ จิกให้ดูกันไปเลย เป็นรอยเล็บกันอย่างนี้เลยนะคะ เดิมๆแท้โรงงานสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะ เมคอัพทุกอย่างอยู่ครบ กลมๆคมๆกันอย่างนี้ พี่ๆคนไหนอยากได้รถไปใช้งานแนะนำเลยนะคะ คันนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้แล้ว คุณแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพยังใหม่กริบเลยนะคะ นี่เลย โลโก้ toyota ชัดๆกันอย่างนี้นะคะ ของแท้ toyota เลยคันนี้ มาค่ะ ไอสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่งกันไปเลยค่ะ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ หนึ่งจุดหก จี สองพันสิบแปด คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้รถไปใช้งาน รีบโทรสอบถามไอเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ แน่นอน คันนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ หรือเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลยค่ะ ออกรถวันนี้นะคะ ส่งอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลย รถสวยๆอย่างนี้อย่าพลาดกันเลยนะคะ ออกรถกับไอซ์วันนี้แถมไปเลยค่ะ W Smart มูลค่า ห้าพัน บาทไปเลย ยังไม่พอนะคะ วันรับรถรับอีกค่ะ ค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาทไปเลย นี่เลยค่ะ รถสวยๆอย่างนี้ พี่ๆคนไหนอยากได้ไปใช้งาน รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ไอซ์ทิ้งช่องทางไว้ให้ด้านท้ายคลิป วันนี้ไอจะขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ